ก้มหัวให้เขาว่าอย่างนั้นเอ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าแถแล้วครับ
อ
อาจารย์
อันนี้ไม่ใช่แถหรอกตอนมันเมาสุดขีด
แถ
มันมันช้ำใจมากนะ
<laughs> ครับ
พอมันกินเหล้าเมาแล้วมันหมดหมดหมดเรื่องยับยั้งว่ามันทำไมต้องทำอย่างนี้มันก็เลยว่าอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
โอ้ น่าสงสารอ่ะ
นี่แหละครับ ครับ
น่าสงสาร
ก็ก็ทหารดีๆผมว่าเยอะ นะครับ แต่
แต่ระวังผมผมก็บอกให้ระวังไงเกิด
ต้องออกมาแสดง ครับ
ท่านผู้นำกลายเป็นฮิตเลอร์เมื่อไหร่นะแม่งปลดทหารที่หนึ่งสี่สิบห้าสิบคนเลยแล้วตัวเองยศแค่นายสิบตั้งตัวเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งการรบจนเยอรมันแพ้
ครับก็อาจารย์อย่าลืมนะเออ
เนาะ ครับ
ปกติแล้วเนี่ย การขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ย มันต้องอาวุโสทีละขั้นทีละตอน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่านี่มันโดดข้ามกันมาเลยเนี่ย ผมว่า คนที่จ่อๆแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้เนี่ย มันมันมันเจ็บกระดองใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเลยอายุไปแล้วเนี่ย เกินหกสิบไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรละ
อืม อ่าก็ไปเขียนไว้ในในหนังสืองานศพมาว่าครั้งหนึ่งเกือบได้เป็นแล้วไอ้นั่นมันแกล้งเลยไม่ได้เป็น
<laughs> ครับก็โอเคครับ
จริงๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็เสนอความคิดเห็นนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราประชาชนเนาะฟังแล้วเราก็ชื่นอกชื่นใจอย่างน้อยให้รู้ว่าอย่างนี้ครับ ว่าโรงเรียนทหารเขาอบรมลูกศิษย์เขาดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับ ผมไพบูลย์จากนครสวรรค์นะครับ
ครับผม
ครับอ่าผมดีใจมากครับที่ได้ดูคลิปวันนี้
ครับ
ก็ถือว่าโอกาสดีแล้วครับ ตอนนี้ธรรมะมาแล้วฮะ ธรรมะมาแล้วความดีมาแล้ว
<laughs>
ก็กำลังจะปราบอธรรมแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็ผมดีใจครับ ขอ อาอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับ ให้ปกครองบ้านเมืองเราให้มีความสุขมีความเจริญ
ฮะ
แล้วก็ปราศจาก พยันอันตรายทั้งสิ้นครับ ผมขอให้ชาวไทยทุกคนจงช่วยกันทนุบำรุงชาติบ้านเมืองเราครับ ครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับผมขอบคุณครับเอาโหนอีทีไหม โหนอีทีแห่งพม่าที่อดีตนายก บินไปเพื่อจะไปถามข่าวคราว ข่าวนี้เขาทำนายซะเละเทะไม่กล้าไปหาแล้วสวัสดีครับเชิญครับ
อาจารย์หมอนอกเรื่องหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
<coughs> คืออยากรู้จักคนคนหนึ่งอ่ะ
ใคร
<coughs> ตอนนี้ดิฉันก็ยังไม่หายดีนะคะแต่ว่า
ครับ
ดีขึ้นเยอะตอนที่
ครับ
เป็นมากๆอะนะอาจารย์หมอ
ฮะ
เวลาเสียงเหมือนคนร้องไห้
ครับ
แต่ตอนนี้ก็หมอที่รักษาเนี่ยนะคือโดนแก๊สน้ำตาตั้งแต่เขาเสียอ้ายอ่ะ
ฮะ ครับ
แต่หมอที่รักษาเขาก็ต้องอาศัยเวลาเป็นปีตอนนี้เสียงก็ยังไม่เหมือนเดิมหรอก
ฮะ
นะคะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่ง โทรเข้ามา ให้กำลังใจ
ฮะ
แล้วปกป้อง รู้สึกว่าไม่ผิดเสียงจะเป็นคนที่อยู่บางขุนเทียนจะใช่หรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ
ก็ดิฉันอยากรู้จักอยากให้เบอร์ไว้กับคนเอ่อคุณแมวได้ไหม
ได้ได้ได้
คือมี คือมีอะไรจะได้ช่วยกันมั่งเพราะซึ่ง
ได้
เวลาที่เราเจ็บป่วยเราไม่สบายเขาให้กำลังใจเรา
ได้ ครับ
ค่ะอยากรู้จักแล้วก็
อืม
ถ้ามีอะไรในด้านธุรกิจหรือยังไง
อืม
จะได้ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเนี้ย
ผมว่าเสียงท่านอันนี้เอาอย่างนี้ก่อนไหมช่วยช่วยน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาแล้วก็บีบมะนาวไปสักสี่ห้าหยดดื่มก่อนอาหาร
อ๋ออาจารย์หมอทานทุกวันเลยค่ะ
ไม่ใช่ทานอย่างนี้อย่าทานเยอะกว่าที่ผมให้นะหนึ่งช้อนชาน้ำผึ้งแท้หนึ่งช้อนชากับน้ำมะนาวบีบสดสดสิบหยดพอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่ากินเกินอย่ากินขาดนะ
<laughs> มันมันโดนแก๊สน้ำตาอาจารย์หมอ
ไม่ไม่เอาแก๊สไหนก็ไม่สนใจแหละผมก็เอาน้ำผึ้งกับมะนาวเนี่ยอันนี้อาจารย์ให้ผมมาเลยนะเสียงอย่างนี้ครับหายหมดเลยครับ
ค่ะ ก็ อันนี้ก็เอ่อทานอยู่ทุกวันนะคะแล้วกาแฟก็ไม่ก็ใส่น้ำผึ้งทุกวันนะคะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำผึ้งที่ผมกำลังมาบอกนี่น้ำผึ้งใส่หนึ่งช้อนชาบีบสิบหยดมะนาวแล้วก็กินเลยครับ
ใช่ ใช่ มะนาว ค่ะ ก็
ไม่
ทานอยู่ทุกวันค่ะอาจารย์หมอ
ไอ้ใส่อย่างอื่นทานไม่เอาไม่เอาอันนี้กำลังใช้เป็นยาน้ำผึ้งกับมะนาวตรงๆไม่ใส่อย่างอื่นแม้แต่น้ำก็ไม่เอาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมะนาวค่ะแม่บอกไว้เคยให้กินทุกวัน
อืม มา
มันก็มันก็ยังไม่หาย
เอาอีกแล้ว ฟังดีๆนะหนึ่งช้อนชากับมะนาวสิบหยดอย่าเกินอย่าขาด
นี่แหละค่ะสูตรโบราณอาจารย์หมอ
ครับผมวันละสี่เวลานะ
ก็กินนารีทานทุกวันทานทุกวัน
เอาสูตรแค่นี้นะถ้าหากทานทุกวันแล้วไม่หายแปลว่ากินเกินหรือกินขาดหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะ ไม่ใช่อะค่ะทานหนึ่งช้อนชาแต่ว่า
หนึ่งช้อนชา
เช้าเอ่อแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยนะ
อืม
กาแฟก็ใส่น้ำผึ้งทุกวันนะคะเพราะ
ว่า อันนั้นไม่นับไม่นับน้ำผึ้งใส่ใส่กาแฟไม่นับไม่นับ
ค่ะไม่นับค่ะ แต่ว่าไอ้หนึ่งช้อนชากับมะนาวสิบหยดเนี่ย
ฮะ
ก็คนโบราณก็บอกมาก็ทานอยู่ทุกวัน
เราทำหรือยังอ่ะ
ทานมาตั้งเป็นเดือนแล้วค่ะก็ไม่หาย
ว่าไม่หายก็แย่แล้วทำไงดีอ่ะ
ก็หมอหมอที่รักษาบอกว่าต้องอาศัยเวลาอาจจะเป็นปีเพราะว่าช่วงนี้เสียงไม่เหมือนเดิมอาจารย์หมอ
ถูกหลอดเสียงมันเสีย
<coughs> ค่ะก็เขาก็ไม่ไม่ไม่มักไม่ได้ไม่ได้บอกความจริงทีเดียวนะว่าจะหายแน่เขาเพียงแต่บอกว่าอาจจะหมอที่รักษาอยู่นะเขาบอกว่าอาจจะ
อืม อ่าเอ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 า
อาจจะ อาจจะเหมือนเดิม
เอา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 
<laughs> อาจารย์หมอที่จริงนางปูเนี่ยน่าจะมีคนฟ้องนะเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ย อ่าคนจะขอเครื่องราชให้กับคู่สมรสต้องมีทะเบียนสมรสใช่ไหมคะแม่นางปูไม่มีทะเบียนสมรสนะคะ
เอาไว้ถามท่านวรินทร์วันอาทิตย์ ผมไม่รู้กฎหมายหรอก
ค่ะ <laughs> ก็นี่ก็เรียนแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะว่าจบบัญชีไม่ได้จบกฎหมาย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่ามันน่าจะผิดน่าจะมีคนฟ้อง
นะเอาเอาเอา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอยากรู้จักนะถ้าฟังอยู่เนี่ยเอ่อจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ป้าแมวอ่ะนะคะ
ครับผมครับผมได้ครับได้ครับ
ค่ะก็ถ้ายังไงท่านช่วยถามด้วยอยากรู้จักท่าน
ครับ
เพราะว่าก็เคยให้กำลังใจ
ขอขออีกสายหนึ่งแล้วครับขอประทานโทษนะครับมีอีกสายหนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ อ่าสงสัยนานไปสายหลุดแล้วอ่ะ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรมาใหม่ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับแหมดีจังเลยครับได้ดูคลิปครับได้ดูนายเก่าครับผมเป็นทหารตั้งแต่สองห้าหนึ่งหกนะครับ
นายกล่าวใคร
เอ่อแต่อยู่เกิดผลนะครับ
โอ้โห โอ
ผมเป็นตั้งแต่สองห้าห้นึ่งหกครับตอนนี้ผมหกสิบกว่าแล้วครับ
ยอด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 เป็นลูกน้องสะ
เอ่อดีใจที่ได้เห็นท่านครับ
เออ ท่านสายหยุดนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว
เออแล้ว ผมผมผมเป็นทหารอยู่อยู่บางกระเบื้อสองห้าหนึ่งหกครับ
ครับ
เออแล้วก็ดีใจที่เห็นคลิปที่นี่ที่ดีใจมากๆเลยครับท่าน
ครับผม
แล้วก็ดูอาจารย์หมอรู้สึกว่าอารมณ์ดีครับผมชอบอาจารย์หมอมากเลยครับแค่นั้นแหละครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับต้องยิ้มเข้าไว้นะครับ
อาจารย์สวัสดี
ยิ้มไว้รักษาโรค <laughs> ไม่ยิ้มเดี๋ยวยุ่ง นะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พวกเราก็น่าจะจัดแจงให้รู้เรื่องราวครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับเอออาจารย์ถ้าเกิดไปชุมนุมกับเขาพรุ่งนี้แล้วเกิดเราโดนเขายิงตายนี่ได้เจ็ดล้านห้าเท่าเขาไหมครับ
ไม่ได้สักบาท
ข้อกฎหมายปรองดองยังไม่ออกนะครับ
ใช่เพราะว่าไอ้คนแจกมันตายหมดด้วยไง
ออกมาตายหมดด้วย
อ่ะอีทีบอกนะตายหมดแบบศูนย์วงเลยนะ
เออแล้วเออแล้วคราวนี้ไอ้กฎหมายปรองดองที่มันจะออกเนี่ย
เออ อืม
พวกเขาทำผิดแล้วเขาจะออกกฎหมายแต่เรายังไม่ได้ทำเลย แล้วเราไปเผาบ้านทักษิณได้บ้างไหมล่ะเราจะได้ใช้กฎหมายร่วมกัน
เรา ไม่ไปเผาทำไม เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นพิพิธภัณฑ์สถาน
ออกไปพิพิธภัณฑสถานนะฮะ
เออท่านสังเกตไหมคอมมิวนิสต์นะไม่มีเผาเลยนะ
เออ
บ้าน
อืม
บ้านกระบงกบฏนี่มันจับเออไม่ใช่เขาเอาไปเป็นพิพิธภัณฑ์สถานหมดอ่ะ เอ
อ๋อนึกว่าเราเขาทำผิดแล้วเขาจะเอาปองดองแต่เรายังไม่ได้ทำเลย
อ นะ
แล้วจะปองดองกันได้ยังไงเพราะเรายังไม่ได้ทำ
ผิดเพราะว่าเราไปล้างราชวงศ์เขาเออไม่ใช่ล้างวงตระกูลเขา
ครับ
ผิดบาปกรรมมาก
เออครับ
เออ ความจริงเราไม่ได้ล้างเขาเขาทำตัวเองเนาะ
เราคนดี ครับ เราคนดีเราไม่ทำชั่วอยู่แล้วครับ
เออ เราก็บอกว่ากรรมวาวัตติโลโกเองเจ๊งเพราะเองทำเอง
นะฮะ ครับ
เนาะ ถูกไหม
ถึงว่าใช่ใช่เพราะเราเราคิดว่าถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ทำพวกเสื้อ
อืม
ชุดดำไม่ใช่พวกเขาแล้วเขาจะไปให้นิรโทษพวกนั้นทำไม
อ๋อเขาเขาไม่ได้ว่านิรโทษเขาบอกว่าเขาจะนิรโทษคนเสื้อเหลือง
อ๋อ
อืม
คนเสื้อเหลืองก็เขาบอกเขาก็ไม่ต้องการนิรโทษเขาก็ขอสู้โดย
คนเสื้อเหลืองที่พูดไม่รู้เรื่องก็จะนินิรโทษ
ในศาล อ๋อ
อ่า ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเลย บอกว่าไม่อยากให้นิรโทษก็จะนิรโทษอ่ะเข้าใจไหม
ครับ อ๋อเขาจะนิรโทษอย่างเดียวเลย
อืม เออ
เออ
<laughs> พวกเราต้องเข้าใจแหละไอ้อย่างนี้นะบางทีมันเครียดมากเลยเกิดไอ้คน
เข้าใจเข้าใจ ก็ผม
มามันมันมันอะไรนะ พวก พวกที่มันไม่อายอ่ะ เนาะ สังเกตไหมเขาไม่อายนะ
ไม่
เขาทำอะไรไม่อายสักอย่าง
ผมฟัง อาจารย์ครับผมฟังแล้วงงเลยฮะอภิสิทธิ์สุเทพเขาก็บอกว่าถ้าเขาทำผิดเขาก็ยอมรับผิด
อืม
ทางฝ่ายเสื้อเหลืองเขาบอกว่าถ้าเขาผิดเขาเป็นผู้ก่อการร้ายไปยึดสนามบินถ้าเขาผิดเขาก็ยอมรับผิด
อืม
เอ่อขอให้พิจารณากันตามขั้นตอนของศาล
อืม
แต่ไอ้ฝ่ายที่บอกว่าตัวเองไม่ได้ทำเลยแต่จะเอานิรโทษเอ๊ะมันยังไง
ก็
ฟังแล้วงง
เขาจะนิรโทษพวกอภิสิทธิ์มั้ง <laughs> พวกเราพวกเราฟังแล้วเราจะงงมากเลยนะไม่ไม่ผิด แต่ต้อง นิรโทษหรือศาลพิพากษาจำคุกสองปีบอกศาลผิด เคยได้ยินไหม
อ๋อผมไปอ่านคำพิพากษาเลยนะอาจารย์
เออ
มีทั้งหมดสามสิบเก้าหน้าครับคดีที่ดินรัชดา
อืม เออ
แล้วทักษิณต่อสู้ทุกขบวนการในนั้นแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์ก็มี
อืม อืม
เอ่อแต่ที่มีโทษก็คืออย่างกรณีแรกเขาต่อสู้ว่ากฎหมายเนี่ยเอ่อได้ คณะปฏิวัติได้ปฏิวัติแล้วแล้วก็ยุบรัฐธรรมนูญสี่สิบเรียบร้อย
อืม
เมื่อยุบรัฐธรรมนูญสี่สิบแล้วกฎหมายสองห้าสี่สองมาตราร้อย ก็ต้องยุบตาม
เออ
แต่แต่คู่ทางฝ่าย ขบวนการที่คตสเขาต่อสู้เขาก็ต่อสู้ว่าการที่ปฏิวัตินั้นยุบแต่นิติบัญญัติและ ฝ่ายบริหารนิติบัญญัติก็คือสวสส แล้วก็ ฝ่ายบริหารก็คือ
คณะรัฐมนตรีอืม
คณะรัฐมนตรี ก็มีสองทางแต่คงศาลและข้อกฎหมายไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อคงศาลและข้อกฎหมายไว้ทักษิณก็ต้องไปต่อสู้ว่าเมื่อตอนนั้นตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำผิดกฎหมายในมาตราร้อยวรรคหนึ่งและวรรคสามหรือไม่
อืม
วรรคหนึ่งก็เขียนไว้ชัดเจนเจ้าหน้าที่รัฐ เอ่อถ้าทำ ผิดคือห้ามเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปทำนิติกรรมใดๆกับรัฐหรือซื้อขายหรือรับสัมปทาน อ่าใช่ไหมฮะแต่วรรคแต่วรรคสามเขียนว่าถ้าข้าราชการผู้นั้นมีภรรยาหรือสามีแล้วภรรยาหรือสามีไปทำนิติกรรมใดๆกับรัฐแล้วข้าราชการผู้นั้นไปเซ็นรับรอง
ครับ อืม
ให้ถือว่าผู้ราชการผู้นั้นทำผิดด้วยตนเอง
อ๋อ
แล้วทักษิณที่ไปเซ็นด้วยตนเองใช่ไหมฮะให้ภรรยาซื้อที่
ครับ
เมื่อเซ็นด้วยตนเองก็ถือว่าตัวเขาไปแกล้งหรือหรือเขาปลอมลายเซ็นหรือเปล่าไม่ได้แกล้งและก็ไม่ได้ปลอมลายเซ็น
อืม
เมื่อข้อกฎหมายบอกว่าให้คงไว้ศาลคงไว้แล้วตัวเองก็เซ็น แล้วก็จะมาอ้างว่าแกล้งหรือคณะปฏิวัติแกล้งหรือคอสชเป็นอริคอสชไปเอา เอ่อลายเซ็นปลอมมาให้หรือเปล่า
อืม
นี่ไงฮะผมไปอ่านแล้วงงแต่ทีที่เขายกประโยชน์ให้ก็คือเมื่อภรรยาซื้อที่ แล้วก็เข้ามาซื้อในถูกต้องของระบบที่เขาประกาศให้คนใครก็ได้มา วางเงินร้อยล้านเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านั้นวางแค่สิบล้านยกเลิกเป็นวางร้อยล้าน แล้วเขาก็มาซื้อได้ เดิมตรงนี้นะฮะอาจารย์เขาวางเขาวางเงินขั้นต่ำไว้แปดร้อยเจ็ดสิบล้าน
ครับ
แต่พอ ทักษิณเป็น ก็ให้พวกพ้องมายกเลิกการประมูลแปดร้อยเจ็ดสิบล้านให้มาวางเงินขั้นต่ำร้อยล้านแล้วไม่มีราคาขั้นต่ำ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ แต่พอเสร็จเขามาวางเงินตรงนี้หกร้อยล้านเออเข้ามาเข้ามาประมูลได้ในราคาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองล้านศาลก็พิจารณาว่าเงินตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเงินบริสุทธิ์เขาก็คืนให้พร้อมดอกเบี้ย แต่อย่าลืมนะฮะที่ดินตรงนี้เมื่อนำมาขายทอดตลาดในตอนหลังที่ยึดคืนมาขายได้ไป
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ล้านนะครับ
ครับ
ทำให้รัฐได้เงินคืนมา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านทำให้ขาดทุนน้อยลงเพราะที่ดินแปลงนี้รัฐซื้อมาในราคา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
โอ้ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น ไอ้ปีสี่สิบเนาะ
ครับ